ไม่รู้จะยังไงใช่ไหม
อืมไม่รู้ยังไงใช่
ตรงนี้เขาไป หักแค่ที่เดียวใช่ไหม
นะมันหักหักตรงข้างล่างข้างล่าง
ดูหมู่บ้านโชคชัยรุ่งเรืองสาม
มันเหมือนดาวกาวหลายที่เลยเนาะ ด้านหลังเหมือนเหมือนอะไรไปโป๊ะข้างหลังเลยเนาะ ไอเอาเอากล้องไอตัวยิงแสงเลยนี่ นี่ผมทิ้งก่อน กินหลายขนาด ฉี่แล้วฉี่อีก สรุปเฮียเอากี่บาทเนาะ
ก็ จริงๆอะถ้าถ้าอยากได้ก็สักล้านเจ็ดนี่ได้ไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวเลย
ไม่เป็นไร
พอฝั่งนี้ได้ยินเป็นล้านหันกลับมามองเลย
แต่ให้อาบอย รบกวนอาบอยหน่อย
<laughs> หลวงพ่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่ออะไรของแม่ให้
พอได้ยินเป็นล้านหันกลับมามองเลยอาม่า
นี่ก็ดูประวัติเขาโอ้โห
มรดกของแม่
นี่ดูประวัติเขาเก่งมากเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อนผมดูอีกทีนึงแต่ผมดูว่าแท้แต่ไม่ใช่ยุคที่เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อแก้ว
ใช่ รอเลยแหละ
พี่ชมผมว่าหล่อนี่ต้องลดราคานะบอกไว้ก่อนนะเมื่อกี้สองหมื่นสองเหลือสองหมื่นเลยนะ
นี่มันคืนเจ๊เจ๊ก็ไม่ยอมว่าสัจจะมีจะไม่กล่องสองพันก็ไม่เอา
แล้วมาแบ่งผมพันหนึ่งได้ไหม
แล้วก็
เขาให้สรุปพี่ได้สองพันแบ่งผมพันหนึ่งได้ไหม
ผมจะเอาเขาพันเดียว
อ่ามาพันเดียวที่เหลือมาให้ผมพันหนึ่ง
เขาบอกสัจจะต้องมีสัจจะ
พูดอยู่เรื่อยเลย ไม่เก็บไม่มีใครกินเด็กแบบนี้ไม่กินเลย
พูดอยู่เรื่อยเลยนี่พูดแบบสัจจะแล้วสัจจะนี่คือเหมือนจะไม่เอาเลยใช่ไหม
นี่ต้องหกสิบปีเลยเก็บเอาไว้
เจ๊อายุเท่าไหร่แล้วเจ๊อายุเท่าไหร่
หกสิบหกค่ะ
โอ้
ก่อนพร้อมนะเขาบอก
เอาแล้วอวดรูปแล้วอวดรูปแล้ว
เฮ้ยแต่ก่อน slender นะ
โอ้โหเฮ้ยนี่ใช่ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อ้วน แต่ก่อนไม่ได้อ้วนแบบนี้นะ
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าทำบุญแล้ว
คือเขา ตรงนี้เหมือนซ่อมเลยนะ แต่เหมือนเขาไม่ได้ซ่อมเขาขูด
มันก็
เหมือน
อ๋อ
ซ่อมอยู่กระเพาะตรง
เหมือนจะไปขูดเนี่ยขูดหมดเลยตอนแรกนึกว่ามองเหมือนซ่อมเลยนะแต่บังเอิญว่าเขาเหมือนกับ
หลวงพ่อแย้มวัด วัดไร่ขิง
ไปฝนอะไปถูอะไม่รู้ทำไม
อันนี้ไม่ทราบ
อืม
เราได้มาคือแบบนี้เลย แล้วองค์นี้อยู่ผมมานานมากเลย
อืม พี่หอยสวัสดีพี่หอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาแก่หน้าตาดีด้วยนะเนี่ยคนจีนแท้ป่ะเตี้ยจิ๋วป่ะ
ใคร จีนแท้ฮะ
คุณบอยเป็นคนจีนแล้วหน้าตาเป็นจีนอยู่แล้ว
จีนแบบหล่อไหม ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไปวันนั้นไม่เคย
เคย
เนี่ย
เห็น
จริงๆอะอยากเช่าประมาณสักล้านหนึ่งนะ ล้านสองได้ไหมเฮีย ล้านสองได้ไหม คือคือพระ
ล้านสี่ได้ไหมเอาผมก็เกรงใจคุณบอมมากๆเลย
ผมผมชอบตรงนี้แหละ
ล้านสี่ได้ไหม
ที่ผมชอบที่พาลูกสาวมาด้วยไงเพราะลูกสาวเป็นคนยุให้ขาย
คือตรงๆเลย ใช่ ใช่ถูกต้อง
<laughs> อันนี้คือสมเด็จบางขุนพรหมนะ
เอาง่ายๆเลยผมพูดตรงๆเลยนะครับ
เนี่ยอันนี้ สมเด็จบางขุนพรหมแต่เพียงแต่ว่าเขาเขาหักบิ่นมุมล่าง
อันนี้มัน มันเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยสิผมว่า
อันนี้ถ้าเป็นพิมพ์เส้นได้ตรงนี้เหลือหลัก ตรงนี้เนี่ยสักสี่แสน
อ่า
นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ก็เลยแบบ
ต้อง
แต่มันพอมันพอชำรุดนี่คือจบเลยไง
ถ้าขอล้านสี่พูดตรงๆเลยผมว่า ตรงๆกับคุณบอยก็รู้อยู่แล้วที่คุยกันเข้าใจอยู่ ผมก็ชอบคุยตรงไปตรงมา
องค์นี้องค์นี้ถ้าไม่หักนี่องค์นี้สภาพดีนะ
ครับเต็มเต็มเลย ล่ำๆเลยพูดง่ายถ้าเขาภาพพวกล่ำๆ คือจะไม่มีศึกเลยพูดง่าย
แต่ราคา <laughs> คือพอมันชำรุดแล้วผมก็ได้แค่เก็บอะไม่รู้จะไปขายใครอะ อย่างนี้แล้วกันเฮียล้านหนึ่งแล้วกันล้านหนึ่งแสน
โอ้ล้านหนึ่งไม่ไหวนะผมว่า
พี่ช่วยยุหน่อยพ่อจะได้ขายคุณพ่อจะได้ขายจะได้เอาเงิน
เดี๋ยวหันมาทางนี้เดี๋ยวขอล้านห้านะคะ
เอออย่างนี้ดีกว่าคุณบอยเดี๋ยวยังไงเอออันนี้เชื่อผมนิดนึงเดี๋ยวผมมือยังมีเยอะนะครับจะมาคุณบอยอย่างเดียวเลย
โอ้
นะครับแล้ว
อ่าฮะ
ยเจ๊แหมคุณเซียน
เรามาว่ากันอีกที แต่ผมนี่มามายกมันแบบเป็นเข่งๆนี่มันไม่มีเพราะภาพผมไม่ได้เป็นเข่งคือมา
มาเป็นเข่งก็ได้ผมชอบหรือเข่งเข่งนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ภาพภาพผมไม่มีเป็นอย่างนั้นเยอะ
ไม่แต่แต่องค์นี้คือเขาเขาชำรุดแล้วเขาโป๊มาถึงตรงนี้เลย เหมือนกับซ่อมแล้วเขาก็ไหลไหลมาเรื่อยปะโป๊ด้านหลังนี่เขาแปะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อันนี้ไม่ทราบนะผมคือ
ไอ้แต่ไฟนี่มันส่องมันไม่เห็นว่าไม่ว่ามันว่ามันโป๊
ครับ
แต่เพียงเราเห็นว่ามันส่องไปปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันป้ายอะไรอยู่
ครับ
แต่ไม่หักถ้าหักนี่คือ หักอีกชิ้นหนึ่งเหลือสองแสนเลยทีนี้ ล้านหนึ่งนะเฮีย
เอางี้ดีกว่าสิบสามล้านสามให้ผมเถอะ
ให้เถอะให้เถอะ คือผมอะแพ้ทางเห็นเฮียบอกมาไกลเนี่ยผมแบบแล้วนัดกันแล้วมายืนรอ
เอานะ เออล้านสามแล้วกัน ขอเลยต้องขอเลยเพราะว่ายังไงล้านสาม
จริงนะเฮีย
จริงๆใจผมมันรักองค์นี้มากเลย <laughs> ไม่รู้ชั่วชีวิตนี้จะหาได้หรือเปล่าไม่มีทางเลย
คือเจ้าของพระเขาบอกว่าไปดูเดอะสโตน เลยอยากจะเอาพระปล่อยเลยนี่มันเกี่ยวยังไงกัน
อ่า ไปดูมานี่
ไปดูกับลูกลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงบอกป้าขายเถอะ
คือ คือความหมายมันคืออย่างนี้
ลูกจะเอาตังค์เก็บตังค์ดีกว่า
ผมเล่าให้ฟังคือความหมายคือว่า อย่างที่ว่าผมไม่อยู่สมมติผมไม่อยู่นะถ้าลูกสาวไปอย่างเงี้ยผมว่าไปเจอคนที่ดีอย่างคุณบอยก็โอเคไปเจอบางคนแบบในหนังเนี่ย
อ่า อ๋ออยากได้พระเราเอามามาปล้นพระเราจริงไม่มีหรอกปล้นพระ
ใช่ไหมจบเลย ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปล้นฮะเวลาเขาประเมินราคา
อ๋อ
ประมาณคำว่าพระแท้ก็อาจจะเล่นกันอย่างที่คุณบอยเนี่ยการได้หรือหมื่นกว่าบาท
อ๋อจากหมื่นกว่าจากล้านกว่าหรือหมื่นกว่าเลย
อย่างนี้รู้ไหม เอออย่างนี้รู้ไหมไม่รู้ นะครับเราเลยมานั่งนึกเอ๊ะก็จริงเนาะเราสะสมไปตั้งตั้งมากพอสมควร
อืม
แล้วมาเจอแบบนี้ก็
ไปเลยมั้ย
ลูกสาวเลยบอกเออป้าถ้าป้าไม่อยู่ก็ทำไงเขาพูดอย่างนี้
ไปบ๊ายบาย
เอาครับโชคดีครับสวัสดีครับเท่าแก่อาเจเจ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปห้ามาแก่แก่มาคุณนะคะ เดี๋ยวตามมาอีก
เอางี้เฮียเฮียพูดง่ายๆมาล้านสองแสนบาท
หูล้าน
เกินนี้ไม่ไหว
ล้านสองแสน
คือผมเช่าเพราะว่าบอกบอกตรงๆเลย เช่าเพราะว่ากำลัง show off อยู่โชว์โชว์คลิปอยู่แต่จริงๆก็แพงมากเลย ไม่แพงมากเลย หนึ่งล้านสองแสนนะถ้าล้านสองเดี๋ยวเอาเอาเงินสดหรือเอาโอนเดี๋ยวผมจัดการให้แต่พออย่างเงี้ยพี่ลองดูนะดูแสงตรงนี้นะ ไอ้สีทองทองนี่คือซ่อมหมดเลย เห็นไหมเห็นเลยว่าปะโป๊เลื้อยเลื้อยมาทางนี้เลย ไอ้สีทองทองอ่ะเห็นไหมพี่เห็นไหม เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือการปะโป๊ไล่มาหมดเลยแล้วดูด้านหลังนะ
ตรงนี้ตรงตรงนี้ซ่อมหมดนะตรงนี้ซ่อมหมดเลย
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย คือ อาการหนักจริงๆผมใจรักอย่างเดียวเฮียตั้งใจมาหาผมผมก็สู้เฮีย แต่เกินวันนี้ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆหรือว่าจะเหลือล้านหนึ่งกำลังดีนะจะได้ทำใจเนี่ยทำ คือซื้อไปก็ไม่รู้จะไปขายใคร ไม่ไหว จริงๆพี่เชื่อผมเหอะ จะซื้อโชว์ เอฟ ซี เฉย นะ
เอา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 
นะล้านสองเอาเงินสดหรือโอนครับถ้าเงินสดเดี๋ยวผมเข้าไปโอนได้ครับโอนได้อ่ะ
โอนดีกว่าไหม โอนดีกว่า
บีสองโอนหน่อย บี สองโอนหน่อยโอเค